สรุป Update ที่ 7 มีระบบใหม่มาเพียบจะเป็นไง ไปดูสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเกม Roblox map ต่างๆ ต้องนี่เลย Nemo Shop มี map มากมายให้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น Plants vs Brainrot Grow a Garden Steal a Brainrot 99 คืนปิโอซูฟิตแต่มีบริการ gift game pass map ต่างๆ มากมาย เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว รวดเร็ว สะดวก ปลอดภัยแน่นอน 100%และมีสินค้าแบบอื่นอีกเพียบ หากสนใจกดลิงก์ใต้ description ได้เลย โอเคผมก็สำหรับคอนเทนต์หลักในวันนี้เนี่ยก็คือสรุป Update ที่ 7 นั่นเองนะครับ Shadow Rising นั่นเองถ้าแน่กดติดตามกันแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าเกิดว่ายังเนี่ยก็ฝากกดกันด้วยนะเป้าหมายตอนนี้คือ 20,000 subscribe แล้วก็ฝากเอื้อมมือไปกดไลค์กันคนละทีด้วย ถ้าทำแล้วก็ไปดูคลิปกันต่อเลย ซึ่งบอกเลยว่า Update นี้เนี่ยมีอะไรมามากมายเลยนะครับเป็นพวก QOL แล้วก็ระบบ system ต่างๆนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเลยอ่ะซึ่งเรามาดูที่อย่างแรกเลยนะครับ New Weapon นะครับตอนนี้มีอาวุธใหม่นั่นเองก็คือ Pure Hand แล้วก็ Price นะครับแต่ Pure Hand เนี่ยจะอยู่ใน Weapon นะครับเป็นระดับ Epic อันนี้เลยนะครับคิดว่าน่าจะไม่ต้องเก็บก็ได้นะครับน่าจะไม่ได้ดีมากนะครับเป็นระดับ Epic เท่านั้นและของไปสำหรับ Price เนี่ยจะอยู่ใน Battle Pass นะครับนี่ซึ่งใน Update นี้เนี่ยเขามี Battle Pass ใหม่มาด้วยนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากและสำหรับ Price เนี่ยจะเป็นอยู่ที่เลเวล50นะครับผมในการ ปลดล็อก Battle Pass นั่นเองนะครับผมเราก็จะได้ไปฟรีๆเลยนะ โอเค ประมาณนี้ซึ่ง Battle Pass เนี่ยก็จะมีแบบของดีๆมากมายเลยนะครับหรือว่าก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะเดี๋ยวไป New Perk Adrenaline มี perk ใหม่มานะครับผมก็คือ Adrenaline อยู่ในระดับ Legendary นี่เลย New Passive Critical ซึ่งจะมี Passive ใหม่นะครับผมก็คือ Critical นั่นเองนะ จะเป็นระดับ Epic เท่านั้น นี่นะครับผมอันนี้เลยเดี๋ยวไปนะครับมีสัตว์เลี้ยงใหม่ Pigeon นะครับก็จะอยู่ใน Battle Pass เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นเลเวลที่ 5 นั่นเองนี่นะครับผม White Pigeon ไม่รู้นะครับว่าดีหรือเปล่านะ แต่คิดว่าก็น่าจะโอเคอยู่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ต้องไปลองดูกันนะเดี๋ยวไป New Cosmetic Cross Necklace และ Ring of Fate ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าใน Update นี้เนี่ยมี Cosmetic ฟรีด้วยนะครับซึ่งเราจะต้องใส่โค้ดนะ ซึ่งโค้ดที่เราต้องใส่เนี่ยก็คือ Free Ring อันนี้เลยนะครับเราจะได้Cosmetic ฟรีนะครับที่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม Ring of Fate โอ้ได้ 5% speed เลือด 50 แล้วก็ skill damage โอเคอยู่นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้ามารับฟรีๆก็ชิลมากเลยนะแล้วสำหรับ Cross Necklace เนี่ยจะอยู่ใน Battle Pass เนี่ยผมเลเวลที่ 10 นั่นเอง อันนี้เลยนะครับต่อไปมี bundle ใหม่ก็คือ Prize Bundle แล้วก็ Lost Weapon Bundle นี่ครับจะอยู่ใน shop เลยนี่นะครับ Prize Bundle อันนี้เลยนี่ผม299 ได้ Prize Effect ได้ของประมาณนี้เลยครับเดี๋ยวไป Guideline System ในนี้นะครับผมตอนนี้เนี่ยเรามีระบบ guideline นะครับผมซึ่งสามารถเหมือนเป็นการสอนผู้เล่นไปในตัวนะครับเราก็ทำตามนี้เลยแล้วเราก็สามารถรับของได้ด้วยนะ ซึ่งนี่มันจะมีอันง่ายๆมากๆเลยเนี่ย equip 1 Pet equip 1 Weapon Effect equip any Cosmetic เนี่ยรับไปฟรีๆเลยนะครับนี่แล้วก็ได้ของฟรีเลยบอกเลยว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยยิ้มแน่นอนนะครับเล่นง่ายเลยนะนี่ดิ นี่ครับผม ยังไม่ต้องทำอะไรเลยผมก็ได้แล้วนะครับแต่ก็ต้องทำตามที่เขาบอกนั่นแหละครับแต่เหมือนผมเคยทำมาแล้วไงก็เลยได้ไปฟรีๆเลยนะเดี๋ยวเราไป Battle Pass System นี่นะผมระบบ Battle Pass อันนี้น่าสนใจมากเลยนะ ซึ่งของที่ได้เนี่ยก็คือโอเคเลยนะครับ เวลเดียวเนี่ยได้ถึง 50,000 เลยนะครับ แล้วก็มีแบบ White Pigeon อันเนี้ย Cross Necklace Gold เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็ไพ่เนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะโหดไหมนะครับ แต่คิดว่าน่าจะโหดอยู่นะ เป็นสำหรับสายฟรีก็เล่นได้ด้วยนะครับสำหรับไพ่สไตล์ โอเคผมและต่อไปอย่างสุดท้ายก็คือ Rework Profile นี่ผมแอบว้าวด้วยนะ นี่นะผมโปรไฟล์ใหม่นี้นะผมที่บอก stat ต่างๆของเรานั่นเองนะครับบอกเลยว่าดีมากนะนี่ครับก็จะมีแบบ cosmetic มี weapon มีเพชรมีอะไรแบบเนี้ยเวลาเราจะแบบ สอนจัดของไปลง raid ลงโหมดต่างๆเนี่ยเราก็เปิดนี้ให้ดูเนี่ยอยู่ครบจบเลยนะครับผมบอกเลยว่าดีมาก โอเคผมทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ผมแล้วก็มีการเปลี่ยน change ต่างๆ มีการตี weapon drop rate legendary mythic แล้วก็มี bug fix อะไรพวกนี้นะครับผมบอกเลยว่าดีมากเลยนะสำหรับอัปเดตนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า QOL ระบบอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเต็มที่เลยนะสำหรับอัปเดตนี้ โอเคก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่ครับ Battle Pass ขออนุญาตจัดเลยละกันนี่ Get Premium 399 Robux เนี่ยครับผมจัดไป ถือว่าสนับสนุนเกมนะครับร้อยผมตอนนี้ผมปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มี bundle ใหม่เนี่ยผมสำหรับ Prize Bundle นี้ที่ผมสนใจเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยนะครับมันคือ 25 Level Battle Pass นั่นเอง อันนี้คือที่ผมสนใจนะพวกอย่างอื่นเนี่ยผมเฉยๆเนี่ยผม coin trade หรือเอฟเฟกอะไรเนี่ยเฉยๆไม่ต้องการเลยครับ ต้องการ Level Battle Pass จัดไปเรียบร้อยเนี่ยผม 299 เรียบร้อยนะครับแค่นี้เราก็ได้มาแล้วใช่ไหม ซึ่งจะได้อันนี้ใหม่มาใช่ไหมเอฟเฟกใหม่นะครับ อยู่ไหนอะ นี่นะผม Prize Exclusive นี่น่าจะเป็น Limited ด้วยนะครับ โอเคซึ่ง Battle Pass เราเนี่ยก็จะน่าจะปลดล็อกถึงเลเวล 25ไหม เอ๊ะ แปลกๆ โอเค เดี๋ยวผมเรียบร้อยเนี่ยผมดู โอ้โห ตังค์เด้งมา 3 ล้าน <laughs> เอาเดี๋ยวมาดูหน่อยดีกว่าเนี่ยว่าเพชรกับ cosmetic เนี่ยมันดีไหมนะ ซึ่งเพชรเนี่ยไหนดูซิWhite Pigeon ระดับ mythic โอ้โห ของดีนะครับผม ใช้แทนหมึกไปเลย โอ้โหดีมากนะครับ White Pigeon ของดีนะครับผมอันนี้ต้องมีนะครับ ได้ทั้ง 10% skill damage ได้ทั้งวิ่งไวนะครับ แล้วก็2 damage 2หน่วยด้วย โอ้โห อันนี้ดีมากนะครับ ใส่คู่กับค้างคาวเนี่ยเทพเลยนะอุ้ยดีดีจริงครับ อันนี้ดีจริง แล้วมาดู cosmetic อันหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะดีเหมือนกัน โอ้ ระดับ Legendary อาจจะไม่ได้ดีเท่าพวกสองอันนี้แน่เลยครับ ไหนดูซิ 5% speed แล้วก็บวก 15% critical damage โอ้โห อันนี้เฉยๆมากนะครับ แต่ก็โอเค ก็ถือว่ามีก็ดีกว่าไม่มีนะครับผม <laughs> แล้วก็มีท่าเต้นใหม่ก็คือดูสกีท่าดูสกีอะไรไม่รู้เมื่อกี้ <laughs> นี่ครับผมดูสกี dance เป็นท่าเต้นของดูสกีนั่นเองนะครับนี่เป็นสตรีมเมอร์นะ โอเค ก็ทั้งหมดทั้งมวลในการสรุปอัปเดตก็ประมาณนี้ละกันนะครับวิธีการหาของใหม่ต่างๆอะไรพวกนี้ว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ส่วนไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับก็หลายคนน่าจะรู้กันจากคลิปนี้แล้วนะครับโอเค ก็ใครที่ชอบกดไลค์ก็ subscribe กันด้วยละกันนะครับสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะแล้วตอนนี้นะครับเรามีDiscord community สามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยกันได้เลยนะลิงก์อยู่ใต้ description เลย และ ตอนนี้เนี่ยผมช่องเรามีเสื้อผ้า FOZEN เนี่ยผมนี่ F4 อย่างนี้เลยนะครับแล้วบอกเลยว่าสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะแค่เราเปลี่ยนสี skin ตัวละครหรือว่าสีผิวตัวเองนั่นเองนะครับสามารถเปลี่ยนแยกเสื้อกางเกงได้ด้วยนะครับมาดูกางเกงหน่อยดีนะครับผมนี่นะครับกางเกงแบบนี้เลยนะครับเปลี่ยนสีได้นะครับอย่างที่บอกเลยนะก็ลิงก์อยู่ใต้ description เช่นกันนะครับจะเป็นกลุ่มเสื้อผ้านั่นเอง กดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมก็เลยคลิปนี้ไม่น่ามีแล้วผมไว้เจอกันบ๊ายบาย มาท่อนเด็ด <coughs>
Feel และลองกระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันนั้นคิดว่าความรู้สึกนี่จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักก็พิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด